Drive by Jimmy.
คุณตาต้าอันนี้มันน้องตาต้านี่
เออ
จากที่พี่จิมพูดสัปดาห์ที่แล้วว่าเกียร์ CVT ถ้าขับแช่ยาวๆจะทำให้เกียร์พังเร็วโดยปกติเป็นคนขับแบบนั้นปัจจุบันใช้
อ้าว
Vios 2012 เห็บหมานะครับ
เห็บหมา 2012 มันไม่ใช่ CVT นี่
มันเป็นเกียร์สี่ออโต้สี่
มันเป็นออโต้4นี่แล้วไงต่อ
ใช่
เชียงใหม่กทม 7-8 ชั่วโมงเชียงใหม่ภูเก็ต 17-18 ชั่วโมงพักแค่เติมน้ำมันกับเข้าห้องน้ำอาหารระหว่างเดินทางกินบนรถนะครับพวกขนมปังอาหารกลิ่นไม่ฉุนระหว่างขับมีคนป้อน
จ้า
จ้า
แหม
อีคนอวดแฟน ฉันรู้
เขาป้อนซากุระมึงเปล่าอ้าวที่ม
<laughs> ไปว่าน้องเขาอีนี่
องไว้ C-HR 1.8 มิตรกับ CX-30 หรือควรจะเพิ่มตัวเลือกเป็น Camry ACV 50 ครับหรือมีตัวเลือกอื่นงบล้านหนึ่ง
นึกว่าวิสกัส
เนี่ย
เดี๋ยวนะเนี่ยคือคนอ่านเขาก็บอกมาบอกว่า
ครับ ครับ
พวกเราเนี่ยนะ
ครับ
นะ
เขากำลังจะฟังสาระ
ครับ
ครับ
แล้วก็แบบพวกเราก็จะคอยขัดไอ้ด้วยไอ้มุกบ้าๆบอๆแบบเนี้ย
ก็คอนเซปต์รายการเราพี่
ครับบำบัดคนจัด
ขัดใจคนฟัง
ขัดใจคนฟัง
ครับ
และที่สำคัญตาต้านี่ก็ไม่ใช่ใครอื่นไกลก็เป็นคุณผู้อ่านเหมือนกันและอยู่
ครับ
ครับ
เชียงใหม่
อ่า
อ่า
กล้ามโตแล้วก็ชอบไป
เนี่ย
ชอบดำ
แหวกว่ายใน
รีวิวคนอ่านอีกอ่ะดู
ก็เขาชอบไปแหวกว่ายในน้ำ
เขาชอบดำน้ำ
ไม่เขา
ดำ
ไง
ต้องการคำตอบอันนี้
น้ำ แต่ที่
ก็ถูกแล้วกินซากุระไปว่ายน้ำ
ไอ้บ้า
ต่อ ต่อ
อ่ะคำถามดีกว่าพี่
เฮ้ยต้าพี่บอกเลยนะลูก
เออ
มึงไปเคลียร์กับเมทีเอาเองพี่ไม่เกี่ยวเว้ย
เดี๋ยวอีกหน่อยตาต้าหัววุ้นอ่ะมาต่อ
ไอ้นี่ก็แบบว่า
พี่ต้าถ้าอยากได้เบอร์พี่เบนะหลังไมค์มาได้เลยพี่
ไม่หยุดอีก หลังไมค์มาเอาเมอร์ไอเมเลยแล้วแกก็โทรไปกวนตอนที่ลูกมันเพิ่งตื่นตอนตี 3เนี่ยเอาเลยต้า อ่ะมาเข้า
คันไหน
C-HR 1.8 มิตร CX-30 Camry ACV 50 งบ 1 ล้าน
เอาตรงๆว่าฉันยังเชื่อใน reliability ของ Toyota อยู่แม้จะรู้ว่าไอเกียร์ CVT ของไอ้พวก 1.8 พวกเนี้ย ถ้าขับไม่บรรยะบรรยังมันก็จะมีอาการหอนอยู่ดีแล้วก็จะมีอาการเยอะๆกระชากกระชากได้อยู่ดีถ้าไม่บรรยะบรรยัง
อืม
ครับ
แต่ถ้าในแง่ของความทนทานไออาการเหล่านี้โตโยต้าเหอะ
ครับ
ครับ
นะ
ถ้าแค่ป้อนข้าวไม่ต้องไปใช้แจ๊ส
นะใช่แจ๊ค
นะครับ
เฮ้ย
<laughs> เอา
เดี๋ยว
คำถามถัดไปครับ
ครับ
Drive by Jimmy.